กระทรวงดีอีเผย ประชุมทุกหน่วยงานที่เกี่ยวข้องในวันที่ 9 เมษายนนี้ เพื่อป้องกันแก้ไขปัญหาอาชญากรรมออนไลน์ โดยเฉพาะเรียกทุกหน่วยงานที่เกี่ยวข้องประชุม และตัดเสาสัญญาณชายแดน
ขณะนี้พบว่าประเทศไทย
นายประเสริฐจันทรรวงทองรัฐมนตรีว่าการกระทรวงดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคม
มีข้อมูลการ เป็นจำนวนมาก
เชิญพลตำรวจโทวรวัฒน์วัฒนครบัญชา
และหลายข้อมูลนั้นเกี่ยวข้อง กลุ่มมิจฉาชีพ
ผู้บัญชาการตำรวจสืบสวนสอบสวนอาชญากรรมทางเทคโนโลยี
เรื่องที่ 3นะครับ
ร่วมหารือ แก้ปัญหาแก๊งคอลเซ็นเตอร์
เมื่อวานมีการพูดคุยกันมากเรื่องของการเปิดบัญชีในธนาคาร
โดยตั้งเป้าให้เห็นผลภายใน 30 วัน ตามคำสั่งนายกรัฐมนตรี และการปราบปรามอาชญากรรมออนไลน์ทุกรูปแบบ
จะต้อง คุยกับธนาคารแห่งประเทศไทย
โดยจะร่วมการบูรณาการกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง
เครือข่ายของ ธนาคารพาณิชย์
กวาดล้างซิมม้า บัญชีม้า
ในเรื่องของการเปิดบัญชีออนไลน์
ภายในวันที่ 9 เมษายนนี้
วันนี้เราพบว่าบัญชีม้าที่ใช้ในการกระทำความผิดเนี่ยเป็นบัญชีออนไลน์ส่วนใหญ่ นะครับ และวันนี้ จากการสืบทราบของเราเนี่ย คนเปิดบัญชีที่เกี่ยวข้องกับบัญชีม้าบางรายเปิดถึง20บัญชี เพราะฉะนั้นจะต้องมีการกำหนดให้มีการ หาก ใครเกิดเปิดบัญชีเกินความจำเป็นนี่อาจจะต้องมีการตรวจสอบนะครับ
รวมไปถึงแผนการตัดเสาสัญญาณ
คนเปิดบัญชีที่เกี่ยวข้องกับบัญชีม้าบางรายเปิด
บริเวณชายแดน ซึ่งขณะนี้เจ้าหน้าที่ได้ดำเนินการไปบ้างแล้ว
เพราะฉะนั้นจะต้องมีการกำหนด
แต่ก็มีการลักลอบตั้งเสาเถื่อนขึ้นมา
ใครเกิดเปิดบัญชีเกินความจำเป็นนี่อาจจะมีการตรวจสอบ
โดยขอความร่วมมือเจ้าหน้าที่ตำรวจ และทหารร่วมกันสำรวจแนวชายแดนทั้งหมด
เรื่องที่ 4เรื่องการดำเนินการตัดเสาสัญญาณอินเทอร์เน็ตนะครับ อันนี้จะเป็นความร่วมมือระหว่างกสทช.ตำรวจแล้วก็ทางทหารนะครับแล้วก็ทาง DE นะครับในการที่จะเดิน กวาดล้างบริเวณตะเข็บชายแดนทั้งหมดนะครับ หากพบว่า มีเจ้าหน้าที่ฝ่ายใด ร่วมกันกระทำความผิดนะครับแล้วก็สนับสนุนกลุ่มมิจฉาชีพ มีผลประโยชน์ในทางใดทางหนึ่งนะครับจะดำเนินการทางอาญาและทางวินัยอย่างเด็ดขาดนะครับ